เมื่อพูดถึงรักแท้ การไม่มีเงินทองมากมายก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ หรือเปล่านะ อีกแค่ไม่กี่ขั้นตอน และได้เวลาถามคำถามแล้ว โอ้ เควิน ตาฉันแทบบอดแน่ เพชรเม็ดใหญ่ก็แบบนี้แหละ แน่นอนแต่งค่ะ อืม คุณเบ็ตตี้ ได้เวลาตื่นแล้วครับ วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆอ้ายนอนหลับสนิทเลย ชุดคลุมครับ ขอบใจ อาบน้ำซะหน่อยดีกว่า อะไรก็ตามที่จะช่วยให้ฉันผ่อนคลาย หวังว่าน้ำจะอุ่นแล้วนะ เกล็ดทองช่วยได้ มันช่วยดูแลผิวด้วย ฉันอยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลยล่ะ โอ้ย ในนี้หนาวจัง เฮ้ย วันสิ้นโลกมาถึงแล้วเหรอ ขอนอนสบายๆหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ต้องดื่มกาแฟเลยถ้านาฬิกาปลุกดังขนาดเนี้ย เอ้ยวันจันทร์ก็ยากแบบนี้แหละ อาบน้ำหน่อยน่าจะช่วยได้ ได้อาบน้ำอุ่นก็จะดีมาก ไม่ก็น้ำอะไรก็ได้ ฉันไม่ได้จ่ายค่าน้ำเหรอ ฮัลโหล สงสัยวันนี้คงไม่ได้อาบแล้วอะ ทิชชู่เปียกสักหน่อยก็ยังดี กลิ่นหอมดีนะ หวังว่าแผ่นเดียวน่าจะพอ หรือสอง ไม่ก็สาม ฉันใช้เจ้าพวกนี้แทนน้ำเลย อะไรก็ได้ที่ทำให้สดชื่นใช่ไหมล่ะ รอให้คุณได้เห็นชุดที่ฉันเตรียมมาก่อนเถอะ นี่ไง มันแวววาวแล้วก็เข้ารูป คุณต้องชอบแน่ บางทีคุณน่าจะต้องใส่แว่นนะ โอ้ เอ่มคุณพูดถูก ถามจริง ไม่มีทาง เอ่มฉันขอดูก่อน เออฉันว่าคุณต้องชอบตัวนี้แน่ รู้จักฉันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่มีอะไรจะใส่แล้ว โอ้โห สไตลิสต์ของฉันไร้ประโยชน์จริงๆ บางทีไปช็อปสักหน่อยน่าจะช่วยได้นะ ขอบคุณนะที่รัก เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีเงิน มีเยอะแยะเลยล่ะ นี่ไปช็อปให้ฉันหน่อย ว้าว โอเค ในนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย ถุงขนมล่ะ เฮ้ย ชุดแต่งงานในฝันของฉัน และราคาก็ไม่กล้าพูดออกมาดังๆด้วยซ้ำ เอาจริงดิ ในนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ อี กลิ่นเหม็นชะมัด แต่อาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ perfect ก็ได้ เอ้ย นั่นเธอเอาขยะของฉันไปเหรอ ที่รัก ผมกลับมาแล้ว โอ้ คุณดูสวยมากเลยที่รัก ไม่น่าต้องลำบากเลย อืม นี่ทำให้ฉันนึกได้ อะไรหรอ ฉันต้องสั่ง ไอโฟน สีกุหลาบเครื่องใหม่ นั่นก็ของขวัญจากผมด้วยสินะ บริการส่งถึงบ้านดีที่สุดเลย เห็นไหม เข้ากันเลย ฉันเอาทั้งหมดใส่ในนี้ได้ แน่นอน วันนี้แย่ชะมัดเลยอะ ดอกไม้น่าจะทำให้รู้สึกดีขึ้น ดอกไม้พวกนั้นสวยจัง คิดว่าจะมีใครเป็นเจ้าของหรือเปล่า แค่ดอกเดียว นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ <gasps> ฉันไม่รู้เลยอะ ต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันไม่ใช่คนร้ายนะ ฉันสาบาน เอ้ย อย่าร้องไห้สิ โอเค โอเค หวังว่าจะได้บทเรียนแล้วนะ แน่นอนค่ะ ขอบคุณมาก นั่นไม่ใช่ของคุณนะครับ วันนี้มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว ฉันน่าจะอยู่บ้าน เดี๋ยว มีคนคิดถึงฉันด้วยล่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเค ร้องเพลงสิ แล้วยิ้มกว้างๆด้วยนะ ฉันจ้างพวกเธอแล้วนะ ขอให้สนุก คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานวิวาห์ของเบ็ตตี้ เธอสร้างสรรค์จริงๆแฮะ ได้เวลาแต่งงาน เสียงระฆังวิวาห์ งานแต่งเบ็ตตี้ ดูเบ็ตตี้ยิ้ม ขณะที่เธอเดินเข้ามาในโบสถ์ บัตรเชิญงานแต่งเบ็ตตี้นี่ ว้าว อะไรน่ะ ขอบใจ บัตรเชิญแบบ ดี ไอ วาย จะพิเศษมาก แสดงถึงความใส่ใจและไม่เปลืองเงินด้วย เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย <laughs> หวังว่ามันจะดูดีพอนะ คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานวิวาห์ของเรา ถ้าไม่มาก็ถือว่าพลาด เร็วเข้า รีบส่งเลย และส่ง โอ้ยผมลืมจ่ายค่าเน็ตอะ เราส่งคลิปไม่ได้หรอ ถังแตกนี่ไม่สนุกเลย เว้นแต่ว่า มากับฉัน ที่นี่ดูดีจัง เร็วเข้าก่อนจะมีคนรู้ เราต่อเน็ตได้แล้ว ส่งแล้ว เราจะแต่งงานกันที่รัก เอ่อเรารีบออกไปดีกว่า เค้กแต่งงานพวกนี้น่าเบื่อจัง สวัสดีครับ นี่คือเค้กที่แพงที่สุดของเรา คุณหลอกฉันไม่ได้หรอก หรือคุณอาจจะชอบแบบนี้มากกว่า นี่คือเบอร์รี่เซอร์ไพรส์ของเรา หมายถึงเบอร์รี่น่าเบื่องั้นเหรอ รู้แล้ว นี่เก็บไว้สำหรับเจ้าสาวไฮโซเท่านั้น แง่ละสิ ขอบใจแล้วกันนะ อ๋อ ผมมีอีกแบบครับ เสียเวลาจริง <gasps> ทำไมไม่เอานี่ให้ดูแต่แรก นี่แหละที่ฉันฝันถึงมาตลอด นี่เป็นของคุณครับ คุณว่าที่เจ้าสาว ดีจริง คุณยิ้มแล้ว ลองนึกภาพว่ามีเค้กแต่งงานแบบนี้ดูสิ โอ้โรแมนติกจัง เหมาะกับเจ้าหญิงเลยล่ะ นี่ที่รัก ดูเค้กนี่สิคะ ราคาเป็นหมื่นเลยอะแต่ว่าฉันอยากได้มากๆเลย ดูก่อนว่าผมทำอะไรได้บ้าง เอ่อ ผมจะเพิ่มกะทำงานนะ ก็ฟังดูดี ถ้าทำอะไรสักอย่างได้ เดี๋ยว โอ้เบตตี้ เจออะไรที่ชอบหรือยัง ทำไมต้องซื้อเค้กยักษ์ก้อนใหญ่ในเมื่อคุณซื้อเค้กทั้งชิ้นให้ตัวเองได้ ฉันรักคุณ คิดว่าคุณจะจัดงานแต่งงานด้วยงบประมาณจำกัดได้ไหม การมีเงินก็ช่วยให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้น แต่การสร้างสรรค์เพื่อประหยัดเงินอาจทำให้มันกลายเป็นโอกาสพิเศษก็ได้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยล่ะ ดูคลิปพวกนี้หรือยัง กดติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ